ไข่ออนเซ็นนะครับผมของร้านโจ๊กป้าใหญ่นะครับ อร่อยแบบในร้านสะดวกซื้อเลยเยี่ยมเยี่ยมอร่อยแต่ใหญ่ อร่อยว้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตามล่าหาโจ๊ก จะมากินโจ๊กป้าใหญ่แต่ร้านเก่าเปิ้นย้ายแล้ว ย้ายเห็มแล้วนะคะ แต่ตี้ใหม่เนี่ยหาง่ายกว่าเดิมนะคะ โจ๊กป้าใหญ่นี่ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงข้าม ที่ดินสารภีนะคะ ตรงข้ามที่ดินของอำเภอสารภีเลยนะคะสำนักงานที่ดิน ตรงข้ามที่ป้ายเลยนะคะ มาเห็นนี่ก็เห็นไฟอร่ารามเลยนะคะ โจ๊กป้าใหญ่ กำลังทำอยู่เลย ตอนนี้สั่งโจ๊กไป2ถ้วย เดี๋ยวมารอดูกันว่าอร่อยเหมือนเดิมไหมนะคะ เจ้า ค่ะ จ้า นี่ได้มาแล้วโจ๊กใส่ไข่ ไข่นี่เป็นไข่ออนเซ็นนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ทุกอย่าง ทั้งหมูเด้งทั้งตับ โอ้ อู้ไปกับน้ำลาย กลืนน้ำลายไปตัวหิวขนาดนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา จะปรุงก็ได้บ่ปรุงก็ได้นะคะ เราจะใส่ซอสแม็กกี้ นิดนึง นี่ แล้วก็พริกไทยนิดนึง ถ้าใครชอบปรุงก็มีนะคะ น้ำส้ม พริก และก็น้ำตาล แต่เราจะใส่แค่นี้นะคะ โอ้ กินตับก่อน ร้อน ตับดีมากค่ะ ดีเหมือนเดิมเลยค่ะ เด้งดึงแล้วก็มามีกลิ่นเลย ทำดีมากเลย
นี่ยายแบ่งมาให้ก่อนเนอะ
หมูเด้ง หมูเด้งก็สุดยอด อร่อยค่ะ โดยรวมแล้วดีมากเลยนะคะ มากันนะคะ ที่โจ๊กป้าใหญ่ตรงข้ามกับ สำนักงานที่ดินอำเภอสารภี ย้ายมาใหม่ละถ้าหาย้ายมาเดือนนี้ มาลองดูนะคะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อย่าเชื่อเราให้มาลองกินเอง ขออนุญาตกินก่อนนะคะ กัดขนาดนะคะ กินไปถ้วยเดียว แต่ว่าซื้อกลับด้วยนะคะ ซื้อกลับด้วย1ถุงนะคะ ถ้วยละ35 บาทเองนะคะ ใส่ไข่ด้วย บะแปงเลยนะคะ วันนี้ก็ได้รับส่วนลดเป็น3ถ้วย100นะคะ ป้าใหญ่ลดให้นะคะ ใครสนใจมากินโจ๊กป้าใหญ่นะคะ เปิ้นเปิดตั้งแต่ 5:30 ถึงตี 3 โว้ ขวัญใจคนนอนดึกเลยนะคะ ดึกๆมาร้านรวงอื่นปิดหมดหาไหนกินมาได้มาร้านป้าใหญ่นะคะ เปิดตลอดนะคะ รู้สึกว่าจะบ่มีวันหยุด จะหยุดเฉพาะที่มีธุระจริงๆแต่อันเนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังบ่มีวันหยุดเตื้อนะคะ บอกแหมกำนะคะ ร้านป้าใหญ่อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินอำเภอสารภีหาง่ายมาก เพราะว่ามีป้าย โจ๊กป้าใหญ่ เดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรไว้ นะคะ โทรมาสอบถามได้ว่าร้านเปิดหรือเปล่า บางคนไม่อยากจะมารอสั่งไว้เลยนะคะ แล้วก็มาเอา ง่ายมากนะคะ จะได้ก็ลองมาอุดหนุนป้าใหญ่ดูนะคะ ว่าถูกปากหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับแอนว่า อร่อยมาก ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ร้านเรานี่ ก็เราที่โรงแรมข้างๆไง